สวัสดีครับพี่โอนิติเทพโอเคนิติเทพโอเคแฟนคลับครับ คลิปนี้เราจะคุยกันถึงภาพยนตร์เรื่อง Mask Rider Geats ปะทะ Mask Rider รีไวซ์ ศึก Movie ใช่ไหม <laughs> Battle Royal ก็เป็นการ ประกบคู่ตามธรรมเนียมของตระกูล Mask Rider Kamen Rider พี่โอเรียก Kamen Rider ก็แล้วกันนะครับ หรือใครจะเรียกไอ้มดแดงก็ว่าไปสำหรับคนที่เรียกไอ้มดแดงนี้แน่นอนว่าต้องเป็นรุ่นเก่าๆ สมัยเมื่อ ห้าสิบ ปีที่แล้ว คลิปนี้เป็นคลิปที่พี่โอพูดถึง Kamen Rider ฉบับภาพยนตร์มาเป็นคลิปที่ สี่ หรือ ห้า แล้วล่ะ ตั้งแต่ Kamen Rider Zero One เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์แนวซูเปอร์ฮีโร่แปลงร่างนะครับแอคชั่นแฟนตาซีจากญี่ปุ่นออกฉายที่ญี่ปุ่นไปแล้วปลายปีที่แล้วทำรายได้ไปกว่า สอง ล้านเหรียญสหรัฐ ตามธรรมเนียมของญี่ปุ่นนี้พี่โอได้ปรึกษากับที่ปรึกษาแผนก พี่โอแต่งตั้งนะครับน้องซานต้าเป็นที่ปรึกษาแผนกภาพยนตร์แปลงร่างเรียบร้อยแล้ว น้องเขาก็ให้ข้อมูลมาที่จริงก็ให้ข้อมูลมา สองสาม ครั้งแล้วล่ะแต่ว่าพี่โอไม่ค่อย จำนะครับตอนนั้นยังยังไม่สนิทกันตอนนี้สนิทกันแล้วและพี่โอก็ขออนุญาตว่าขอเอาสิ่งที่น้องเขารีวิวมา ใส่ในคลิปนี้เลยพี่โอจะได้เบาแรงไปเยอะเลยนะครับน้องเขาให้ข้อมูลว่าในปีหนึ่งปีหนึ่งเนี่ยจะมีภาพยนตร์ของ Kamen Rider สองครั้งก็คือครั้งที่จะเป็นการเชื่อมระหว่างตัวที่จบลงกับตัวที่มาใหม่ ประกบคู่กันเป็นเรื่องเดียวกันนะครับฉายปลายปีส่วนบ้านเรานี้จะฉายเมษาอย่างครั้งที่แล้วก็เรื่องเอ่อ ครบรอบฉบับครบรอบห้าสิบปีที่เป็น Saber กับ รีไวซ์ นั่นก็ฉายเมษาปีที่แล้วนะครับในขณะที่ ที่ญี่ปุ่นฉายปลายปีก่อนหน้านั้น แล้วในส่วนกลางปีก็จะเป็นการฉายควบของ Kamen Rider กับขบวนการดงบราเธอร์ ครั้งที่แล้วเป็นขบวนการอะไรนะอะโวคาโดอะไรพี่โอจำไม่ได้แล้ว สนุกมากครับ ก็เป็นสองรสชาติสองรูปแบบแล้วพี่โอก็เข้าใจผิดว่า เป็นตอนพิเศษแต่ที่จริงแล้วมันคือธรรมเนียมของญี่ปุ่นธรรมเนียมของ ภาพยนตร์ชุดนี้แต่ไหนแต่ไรมาแล้วแต่ว่าบ้านเราได้ฉายไม่ครบพี่โอก็เลยได้ดูไม่ครบไปด้วยนะครับถ้าใครอยากมีความรู้เพิ่มเติมพี่โอว่าก็ทำความรู้จักกับ ที่ปรึกษาแผนก Kamen Rider ของพี่โอไว้แล้วก็ไป หาชมภาพยนตร์เพิ่มเติมใน Dex Club ซึ่งพี่โอก็ค่อยๆดูไปเรื่อยๆนี่แหละสำหรับภาพยนตร์ตอนนี้เข้าฉายในประเทศไทยตั้งแต่สัปดาห์วันจักรีนะครับ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นมาแล้วดูเหมือนว่าจะอยู่ในโรงบ้านเราเพียงแค่สัปดาห์เดียวถ้าพี่โอลงคลิปนี้ช้าก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ จัดฉายทั้งระบบภาษาต้นฉบับญี่ปุ่นแล้วก็ฉบับภาคไทยโดยที่ฉบับภาคไทยนี้มีเสียงของน้องมิวสิกแพรวามาร่วมภาคเป็นเป็น สักตัวหนึ่งด้วยนะครับ ตัวไหนอะนาโกะอยู่ข้างล่างเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะอ่านของน้องซานต้าให้ฟังเลย นี่ครับโพสต์ของน้องซานต้าชื่อน้องซานต้าเพราะว่าเกิดวันคริสต์มาสนะครับน้องเขารีวิวไว้ตั้งแต่วันที่แปด เมษายน Kamen Rider Geats Revice Movie Battle Royale หนังจะแบ่งเป็นสาม part part รีไวซ์ เดี๋ยวพี่โอค่อยมาขยายความนะครับ part รีไวซ์ ตอนแรกนี้น้องเขาก็หวัง part นี้ไว้สูงถึงจะไม่ได้ตามที่หวังแต่ยังโอเคเห็นตัวอย่างแค่เห็นตัวละครในซีรีส์กลับมาก็ฟินและซีรีส์นี้หาชมได้ใน Dex Club นะครับภาคไทย ไม่รู้มีครบหรือเปล่ารู้สึกจะครบนะที่ขัดใจคือพี่ยำ Equity Life หนักมากจูกะถึงจะเป็นตัวตึงอันดับต้นๆของทีมแต่ก็ไม่ได้ใช้พวก skill สัตว์ต่างๆที่เป็นจุดเด่นของตัวเอง part ที่สองเกมชิงปีศาจครับอันนี้ดูเพลินการได้เห็นตัวละครจากทั้งสองเรื่องมีปฏิสัมพันธ์กันมันเลย enjoy มากฉากสู้กันบนรถโคตรเท่โอ้ยเท่จริงเท่สุดพวกไรเดอร์จากริวคิก็เท่เป็นทุนเดิมอยู่แล้วแถมได้พี่จอร์จเป็น navigator อีกคือบันเทิง สาม part สาม Battle Royale ครับตีกันนัวๆแอคชั่นคือดีมากแต่ของพวกไรเดอร์รองๆอาจจะดูเด่นน้อยไปหน่อยอย่างว่าตัวร้ายไม่ได้ชัดเจนเลยเยอะแบบ Beyond ส่วนการเอามาสค์ไรเดอร์ซิเกอร์หรือไคมะมาสู้กับอิกิที่ต่างฝ่ายต่างก็ทำเพื่อครอบครัวเหมือนกันแต่ก็เลือก วิธีต่างกันก็เจ๋งดีสรุปเป็นบทสรุปของรีไวซ์ที่สมบูรณ์ขึ้นจากที่รู้สึกว่าซีรีส์ยังจบแหว่งๆอยู่และโยงพล็อตของทั้งสองซีรีส์ปีศาจกับเกมกู้โลกเข้าด้วยกันถึงบางอย่างมันจะดูมีจุดขัดกันอยู่แต่ก็โอเคส่วนตัวร้ายรวมทั้งพวกริวคิมีที่มาที่ไปน้อยอย่างที่มาที่ไปของคอรัสควรเล่าให้มากกว่านี้แต่ชมว่าแผนของพี่แกนี้ระดับหายนะของจริงแค่สองตัวที่โผล่มาก็ทำพวกตัวรองใน รีไวซ์ ลากเลือดละ ครับและนี่ก็คือโปสเตอร์โปสเตอร์เดียวกับพี่โอนะครับน้องซานต้านี้ใครจะขอเป็นเพื่อนก็ได้นะครับพี่โอก็ขอเป็นเพื่อนเรียบร้อยแล้วสำหรับพี่โอความเห็นยังคงเดิมนะครับพี่โอชอบครอบครัวของอิกิมากซึ่งทั้งครอบครัวนี้ได้พลังกิฟต์และเป็น Kamen Rider ทั้งครอบครัว และล่าสุดเขามีลูกชายตัวเล็กๆตัวน้อยออกมาเจ้าหนูคนนี้น่ารักมากและเจ้าหนู เดิมทีก็ไม่มีใครไม่มีใครรู้หรอกว่ามีพลังกิฟต์อยู่หรือเปล่าและอยู่ดีๆก็ปรากฏว่าจะมีพวกสัตว์ประหลาดพวกฝ่ายไรเดอร์ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมา เจาะจงที่จะเอาตัวเด็กน้อยคนนี้เพราะว่าตัวกิฟต์หรือปีศาจที่อยู่ในร่างของเด็กคนนี้เป็นปีศาจที่ร้ายแรงทรงพลังมาก พวกไรเดอร์กลุ่มนี้จึงอยากได้นะครับไรเดอร์กลุ่มร้ายเนี่ยจึงอยากได้และปีศาจน้องคนนี้ก็เปิดเผยตัวแล้วเมื่อจับปีศาจได้ไปก็มาถึงตอนที่สองที่จะต้องมีการชิงปีศาจ แล้วก็ถึงมีกีสโผล่มาในช่วงนี้นะครับก็แข่งขันกันชิงปีศาจพี่โอ ว่าเรื่องมันก็สนุกสนานเดินเรื่องไม่งงเท่าไหร่นะครับและก็มีฉากแปลงร่างเท่ๆแต่พี่โอก็เสียดายที่ ไม่มีโชวะมาเลยทำให้เราเหมือนเป็นเด็กใหม่เด็กใหม่ในกลุ่มเรวะนะครับยังดีที่เรวะพี่โอได้ดูครบตัวแล้วนะ แต่ว่ามันก็ต้องอาศัยอิทธิพลของเฮเซมาช่วยปรับความเข้าใจเราด้วยแหละ เพราะว่าการเป็นติ่งของโชวะเนี่ยมันไม่มีความเหมือนอะไรกับสองยุคหลังนี้เลย แค่แปลงร่างก็ไม่เหมือนแล้วนะครับแล้วยุคโชวะไม่มีหน้ากากต่างคนต่างก็อยู่ในหน้ากากเดียวนี่แหละแต่ว่ายุคเฮเซเนี่ย มันจะมีเครื่องทรงแตกต่างกันออกไปและในแต่ละเรื่องก็มีไรเดอร์อยู่หลายตัวด้วยซ้ำสิ่งที่พี่โอ เสียใจจากเรื่องนี้ก็คือเรื่องของอิกกิกับปีศาจที่เขาพลากจากกันไปแล้วแล้วก็เหมือนกับ ปีศาจเอ่อไวส์เนี่ยได้ตายไปแล้วแล้วเท่านั้นยังไม่พออิกกิยัง มีความยังไม่มีความทรงจำถูกถูกลบความทรงจำเกี่ยวกับปีศาจในตัวของเขาเนี่ยหายไปทั้งหมด ซึ่งมันเป็นเรื่องที่เศร้ามากแล้วเมื่อเขาต่อสู้ในศึก Battle Royale นี้แหละเขาก็ได้ไวส์ กลับคืนมาเป็นปีศาจคู่กายของเขาแต่ว่าก็ได้เพียงชั่วคราวนะครับเมื่อถึงคราวที่จะจากกันไปแล้วเนี่ยเขาได้รับพร ให้ขออะไรก็ได้ เขากลับเลือกที่จะไม่ขอ ในขณะที่พระเอกอีกคนเลือกที่จะขอให้ ขอให้ความทรงจำของเขากับไวส์ยังคงอยู่ความทรงจำของอิกิกับปีศาจยังคงอยู่ แล้วสิ่งที่พี่โอเคืองก็คือถ้าทำไมไม่ขอให้อิกิ กับปีศาจอยู่ด้วยกันต่อไป ให้อิกิกับปีศาจ รีไวส์กับไวส์เนี่ยอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขต่อไปจนจบบริบูรณ์ ทำไมขอให้แค่ ไม่ลืม ในเมื่อขออะไรก็ได้เนาะ เอาเป็นว่าคลิปนี้พี่โอ เรื่องนี้พี่โอจะให้คะแนนเท่าไหร่ดีพี่โอก็มีความสุขกับเรื่องนี้นะครับแต่ว่ามันไม่ไม่เข้มข้นจุใจไม่ซับซ้อนสนุกสนานเท่าเรื่องนี้ เรื่องนี้พี่โอให้เก้าเต็มสิบพี่โอก็ลดลงมา มาสค์ไรเดอร์ แบทเทิลรอยัล เนี่ยก็เหลือแปดเต็มสิบก็แล้วกันครับ ซึ่งก็เป็น หนังขวัญใจพี่โออยู่ดีนะคือ จะว่าลำเอียงก็ได้คลิปนี้ก็จะขอประกาศเลยนะครับว่าใครที่เป็นยุคโชวะเหมือนกันเนี่ยมาแอดเป็นเพื่อนกันได้นะครับแล้วก็กดติดตามช่องนี้ไว้เราจะได้อาจจะมีต่อไปอาจจะมีคลิปคุยเรื่องเกี่ยวกับพวกนี้มากขึ้นน้องๆเฮเซกับเรวะก็มาเป็นเพื่อนพี่โอได้นะครับพี่โออยากรู้จักทุกคนที่ชื่นชอบภาพยนตร์แปลงร่างของญี่ปุ่นเราจะได้คุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันแล้วก็จะได้มีเพื่อนเพิ่มมากขึ้นด้วยครับสำหรับคลิปนี้มันก็ไม่เหมือนรีวิวเท่าไหร่นะเป็นคลิปหาเพื่อน คลิปนี้จะค่อนข้างแปลกประหลาดจากช่องนี้ปกตินะว่าจะเป็นช่องคุยเรื่องหนังคุยถึงหนังพี่โอก็ไม่ได้รีวิวแบบวิเคราะห์เจาะลึกเหมือนนักวิจารณ์อื่นๆนะครับแต่ว่าพี่โอเป็นเพียงแค่คนที่ใช้ M Pass ดูหนังได้ทุกเรื่องมีเวลาว่างมากและเป็นคนที่ชอบพูดอยากจะสนุกสนานสนิทสนมกับทุกๆคนที่ได้ดูหนังชอบดูหนังเหมือนกันแล้วพี่โอได้ดูหนังทุกเรื่องก็เอามาพูดทุกเรื่องและอีกอย่าง YouTube มันก็ทำรายได้ได้ด้วยนะครับก็เลยตั้งใจว่าจะดูทุกเรื่องเพื่อที่จะเอามาคุยกันแต่จะให้วิเคราะห์เจาะลึกอย่างที่หลายๆคนต้องการอันนั้นเป็นไปไม่ได้นะครับเราดูหนังแบบคนดูหนังมีความสุขเพื่อความบันเทิงนะครับถ้าพี่โอพูดอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะครับพบกันในคลิปต่างๆคลิปอื่นๆขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณน้องซานต้าด้วยสวัสดีครับ พี่โอเป็นแฟนของ Kamen Rider ตั้งแต่ยุคโชวะเลยพี่โอดูตอนเด็กเนี่ยโตมาเริ่มจำความได้ที่มดเขียว วี สาม นะครับบ้านเราเรียกมดแต่ว่าเมืองนอกญี่ปุ่นเขาไม่ได้เรียกมดมันไม่ได้เป็นมดนะครับก็แต่ว่าเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรเราที่เราเรียกเป็นมดเพราะมดเรียกมาห้าสิบปีแล้วอย่างอย่างเรื่องที่แล้วเนี่ยยังใช้ชื่อศึกมดแดงข้ามศตวรรษเลย ครบรอบห้าสิบปีเราก็ยังมดอยู่นะครับตอนเด็กๆเนี่ยพี่โอชื่นชอบฮีโร่แปลงร่างมากกว่าหนังอนิเมะหรือมังงะที่มีเนื้อเรื่องหรือว่าหนังกีฬาหรือหนังผู้หญิงอย่างอื่นไม่ชอบชอบแปลงร่างชอบอุลตร้าแมนชอบขบวนการห้าสีชอบบางบางทีมันก็สามสีบางทีมันก็เจ็ดสีนะชอบ ชอบ Kamen Rider แต่ เราก็ตั้งความหวังว่าอยากจะไปเที่ยวญี่ปุ่นพอไปเที่ยวญี่ปุ่นเนี่ยก็เจอ Kamen Rider กับอุลตร้าแมนนิดเดียว อยู่ในซอกเล็กๆในซอกในหลืบของห้างเล็กๆบางห้างแล้วก็มีโปสเตอร์ขึ้นนิดเดียวก็ไม่ไม่สะใจเท่าไหร่นะครับตอนตอนเราอยู่เมืองไทยอะเราเราสะสมเราซื้อเราตอนนั้นการ์ตูนของวิบูลย์กิจของ เอ่อทีวีไลน์อะไรมาซื้อมันทุกเล่มแล้วเราก็เข้าใจว่า ญี่ปุ่นมันจะต้องเยอะมันจะต้องเป็นโลกที่เต็มไปด้วย Kamen Rider และอุลตร้าแมนแน่เลย